พร้อมกันหรือยังเอ่ย ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ฮัลโหล test test
ได้ยินจ้า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ น้องๆก็เข้ากันมาเรื่อยๆเนาะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวฟิตติดครูผู้ช่วยนะคะ วันนี้ก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเช้าวิคิดวิเคราะห์เนาะ ตอนบ่ายก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งอยู่ในภาคกนะคะ ก็แนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่ชื่อนางสาวจิตสุภาคำโหงนะคะ หรือเรียกพี่น้ำตาลก็ได้นะคะ เค ยู เจ็ดศูนย์ ค่ะ ตอนนี้รับราชการอยู่ที่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ หลายคนอาจจะเคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็ได้เนาะโอเค อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาพี่บ้างแล้วเนาะตามเพจต่างๆนะคะ โอเค มา อันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานตามเพจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจครูดิวครูเคนครูเบิร์ตโทอีกนะคะ ที่เกี่ยวกับการศึกษาค่ะนะคะ สามารถติดตามได้ตามเพจต่างๆนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันตอนนี้บ่ายโมง ห้าหกนาทีแล้ว ของเราจะสอบกำหนดการออกมาแล้วเนอะวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ตอนวิชาภาษาอังกฤษน่าจะเป็นตอนบ่ายโมง ฉะนั้นพี่อยากให้น้องๆเนี่ยเฉลี่ยคะแนนให้ดีนะคะ เรารู้คะแนนอยู่แล้วใช่ปะว่าวิเคราะห์มันร้อยคะแนน อังกฤษห้าสิบคะแนน แล้วก็ อะไรนะ การเป็นข้าราชการครูที่ดีอีกห้าสิบคะแนนนะคะ ภาษาอังกฤษจะเป็นวิชาไม้เบื่อไม้เมามากสำหรับเด็กหลายคนนะคะ โอเค มาแต่อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเมื่อหนูสอบบรรจุติดแล้ว หนูต้องสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ด้วยนะ คุ้นหูหรือยัง เพราะเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวช่วงเปิดเทอมเนี้ยครูหลายท่านต้องต้องสอบเพื่อเอามาทำประเมินวิทยาฐานะนะคะ ยังไงก็ไม่รอดค่ะ อย่าทิ้งนะคะอ่ะพี่ขอเริ่มเลยแล้วกันนะคะ มาในเรื่องของโครงสร้างข้อสอบนะคะ ภาษาอังกฤษจะมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ สี่ ส่วน ไม่ว่าจะสอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมี สี่ ส่วนหลักๆ มีอะไรบ้าง หนึ่ง conversation ค่ะ หรือบทสนทนา บทสนทนาก็คือที่เราถามตอบกันนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนนะคะ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สามารถทำคะแนนได้ดีมากๆนะคะ พยายามเก็บให้ได้ตรง part นี้ สอง คือเรื่องของคำศัพท์นะคะคำศัพท์นะคะ จดล่างๆโน้ตโน้ตไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจดเนี่ยมันจะได้ผ่านสมองแล้วมันจะได้จำนะคะ สามค่ะก็คือ grammar grammar เป็นไม้เบื่อไม้เมาอีกแล้วนะคะ เอาจริงๆนะ grammar มันเหมือนวิชาคณิตศาสตร์อะค่ะ มันเป็นสูตรของมันตายตัวค่ะ เหมือนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอะค่ะ grammar ก็เช่นเดียวกันแบบเห็น have has had แล้วเจอช่องว่างนะให้กาช่องสามตามหลังทันทีประมาณนี้อะค่ะ เจอ to เมื่อไหร่บวก verb infinitive มันจะเป็นกฎของมันตายตัวเลยนะคะ อันที่สี่คือ reading ค่ะ การอ่านหรือบทความนะคะ ก็จะมีทั้งสั้นและก็ยาวนะคะ เราก็จะ อืม พอเห็นปุ๊บ โอ้ย เบื่อ เซ็ง ไม่อยากอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการทำกันในแต่ละส่วนนะคะ แต่พี่ขอเน้นย้ำว่าส่วนที่สามารถจะทำคะแนนได้ดีที่สุดคือ part ที่หนึ่งและ part ที่สองนะคะสอง part นี้พยายามทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะคะ เป็น part ที่เก็บคะแนนง่ายที่สุดแล้ว สนทนามันจะออกอะไรบ้างอ้าวสไลด์หาย สนทนามันจะออกเรื่องอะไรบ้าง oh sorry อ๋อเดี๋ยวกันนะคะ สอง part นี้นะคะ พยายามเก็บให้ได้เนาะต่อมาค่ะ ศัพท์ที่หนูจะต้องเจอ และพี่คิดว่ามันต้องออก เพราะมันกำลังเข้ากับยุคสถานการณ์ไวรัสโคโรนานั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะ ถ้าสมมุติโจทย์ออกมาแบบนี้ อันนี้พี่ยกตัวอย่างโจทย์เนาะเพราะมันมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยไง ลองตอบเล่นๆดูพิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่า น้องจะตอบข้อไหน เออ คือเราต้องรู้ไงว่าไอ้ on-site online on air onsen on demand เนี่ย มันแปลว่าอะไร ถูกต้องว่า ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะพอยขึ้นเนาะ งองูเอ้ยมีคนตอบแล้วมีงองูด้วย อ่ะลองลองพิมพ์มาให้เวลาคิดสักสามสิบวิ สาธุขอให้ข้อนี้ออกแช่งเลยอะ <laughs> แช่งเลยเขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ย้ำนะ ข้อไหนไม่ใช่ งองูเยอะมากอะไม่เปลี่ยนใจใช่ป่ะ on demand หนูไม่คุ้นคำนี้ใช่ไหม เริ่มเขวพูดอย่างนี้เริ่มเขวอ่ะ พร้อมนะ มาดูกันค่ะ ข้อที่ไม่ใช่คือข้อ ข้อ ข้อ งองูค่ะ ถูกแล้วค่ะ <laughs> ออนเซนค่ะ ออนเซนคืออะไร น้ำพุร้อน อย่าให้โจทย์หลอกเรานะคะ อย่าให้โจทย์หลอกเรา มาดูกันค่ะ on-site คืออะไรคะ ลองตอบมาซิ on-site ถ้ามันออกปุ๊บ หนูต้องรู้ความหมายแล้วค่ะ on-site คืออะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เรียนที่ไหนคะ เรียนทางทีวี เรียนทางอินเทอร์เน็ต เรียนออนไลน์ เรียนในห้องเรียน โอ้ สุดยอด ใช้ได้ ยอดเลย เรียนที่โรงเรียนค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป๊ะศัพท์นะ เผื่อมันออก แต่พี่คิดว่าออก ออนไลน์ อันนี้คำที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะจำนะ ศัพท์พวกนี้จำ ย้ำนะจ๊ะว่าต้องจำค่ะ on air ค่ะ on air ค่ะ เรียนที่ไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เรียนบนอากาศหรือเปล่า เพราะแอร์แปลว่าอากาศ ใช่ไหม on air คือเรียนผ่าน โห ศัพท์ดีอะ ดี แอล ที วี ดี แอล ที วี ถ้าแปลไทยเป็นไทยก็คืออะไร เรียนผ่านโทรทัศน์นั่นแหละ ใช่ป่ะ เรียนผ่านโทรทัศน์นะคะ และ on demand คืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก พิมพ์มา พิมพ์มา On demand คือเรียนเรียนผ่านแบบฝึกหัด เฮ้ย ใช่เปล่าใช่เปล่าพี่ชอบแกล้งว่ะ <laughs> ใช่เปล่า ดี เอ็ม ซี ด้วย เอามาแล้ว ดี เอ็ม ซี ไปแล้วไม่ใช่หรอ เรียนผ่านอะไรคะ on demand ตอบข้อนี้ถูกสอบติดแน่นอน <laughs> ตอบข้อนี้ถูกสอบติดแน่นอน on demand ก็คือเรียนผ่านแอปพลิเคชันค่ะ อาจจะเป็นศัพท์ใหม่เนอะศัพท์ใหม่นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ที่มันไม่มีใน choice ก็คือ on hand ค่ะ เรียนผ่านแบบฝึกหัดหรือหนังสือเรียนที่บ้านนะคะจำนะคะทบทวนค่ะ on site เรียนที่โรงเรียนจำออนไลน์เอออันนี้ได้ได้อยู่แล้ว on air เรียนผ่านโทรทัศน์นั่นเอง และก็ on demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันนะคะ on hand hand คือมือค่ะ เรียนด้วยการทำแบบฝึกหัดนะคะ อันที่ไม่ใช่คือ on send ศัพท์พวกนี้สำคัญค่ะ พร้อมนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ จะเพิ่มเริ่มลุยข้อสอบแล้วนะคะ เอานะ เอานะ ไปนะคะ เริ่มค่ะ อันแรกค่ะ conversation เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่ามันมีทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ conversation เป็น part ที่เก็บได้ง่ายที่สุดค่ะ ที่การจำปังๆ จดได้จดค่ะ จดได้จดนะคะ แต่เดี๋ยวแจกสไลด์ให้เนาะ แต่ถ้าเกิดจดได้ก็จดเนาะ ล่างไป ใครคุยกับใครค่ะ เราต้องจับให้ได้ค่ะ ใครคุยกับใคร คุยเรื่องอะไรค่ะ สั้นกระชับสุภาพ จับ sense ได้ว่าบวกหรือลบ ถ้าเจอช่องว่างอ่านต่ออีกนิดนะคะ ใครคุยกับใคร เช่น หมอคุยกับคนไข้ คนไข้รอเรือ นายจ้างคุยกับลูกจ้างนะคะ หรือคุยเรื่องอะไรต้องจับได้ค่ะ เรื่องไปเที่ยว ไปสอบ ดูหนัง blah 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 เราต้องรู้แล้วเขาคุยเรื่องอะไร แล้วจะรู้ได้ไงอะพี่ มันก็ต้องรู้ศัพท์อะแล้วมันต้องแปลได้ ถ้าหนูไม่รู้ศัพท์หนูแปลไม่ได้ก็ก็จบนะ เอาจริงก็จบอยู่นะ เออ part นี้มันค่อนข้างง่าย ถ้าเรารู้ศัพท์แล้วเราแปลได้ สั้นกระชับสุภาพ เน้นสุภาพค่ะ จะเจอคำว่าอะไรบ่อยๆ อ่ะ ฉันก็อยากไปนะ แต่ไปไม่ได้ อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ I would love to love ที่แปลว่ารักที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ I'm afraid ฉันเกรงว่าฉันแบบฉันไปไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เน้นสั้นกระชับและสุภาพ บางทีอะ choice มันถูกทุกข้อถูกปะเราเน้นที่มันแบบสุภาพที่สุดนะคะ จับ sense ได้ว่ามันบวกหรือลบ โอเคนะ นี่คือเทคนิคการทำ conversation ได้นะคะ ไปต่อนะ ไปต่อนะ สองคำนี้ระวังให้ดีเออ how do you do ค่ะ ตัวแรกแปลว่าอะไรคะ ใครรู้พิมพ์ขึ้นมาค่ะ ถ้าเจอในข้อสอบค่ะ แปลให้ไวแปลให้เร็วค่ะ ตัวนี้ออกข้อสอบบ่อยมาก และสาธุขอให้เจอแช่งอีกแล้ว <laughs> สาธุขอให้เจอคำนี้ในปีนี้ด้วย How do you do เฮ้ยมันเคยออกตอนรุ่นพี่สอบมันก็เคยออก มันแปลว่าอะไรคะ พิมพ์ขึ้นมาเลย แปลว่าอะไรเอ่ย ขอดูอันนี้หน่อยปึ๊บ แปลว่าอะไรคะคำนี้ how do you do ได้ไหมเอ่ย ไม่เห็นข้อความ How do you do แปลว่าอะไรเอ่ยคำนี้ระวังให้ดีออกข้อสอบบ่อยนะคะ จะเห็นว่าสองคำนี้มีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ อ่าเฉลยแล้วเนาะ สบายดีไหม หรือยินดีที่ได้รู้จักใช้ในการเจอกันครั้งแรกนั้นนะคะ ถาม how do you do ก็ต้องตอบ how do you do ดูค่ะสองคำนี้ อันที่เหมือนและคล้ายกันคือ do you do และที่ต่างกันคือ what เห็นไหมคะ ข้างหลังเหมือนกันเป๊ะเลย หนูอย่าพลาดนะ หนูอย่าพลาดนะคะย้ำถ้าถาม how do you do สมมุติ A ถาม how do you do B ก็ต้องตอบเป็น how do you do อย่าตอบ I'm fine thank you I'm good อะไรทั้งหลายไม่นะคะ เราจะไม่ตอบแบบนั้น มันผิดกฎนะคะ ถาม how do you do ตอบ how do you do แปลว่าสบายดีไหม หรือยินดีที่ได้รู้จักก็ได้ เราก็จะ shake hand กัน ถูกปะใช้ในการเจอกันครั้งแรก ครั้งแรกเท่านั้น อย่าพลาดนะคะ ถาม how do you do ตอบค่ะ ตอบ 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 how do you do ค่ะ ต่อค่ะ ข้อที่สอง what do you do คำนี้แปลว่าอะไรคะ what do you do ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ what do you do ค่ะ แปลว่าอะไรคะ พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะคำนี้ เจอในข้อสอบปุ๊บตอบได้ปั๊บทำอาชีพอะไรเก่งมากค่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ยังไม่เฉลยอ่ะมีคำตอบอื่นอีกไหม หลายคนอาจจะเห็นว่า do แปลว่าทำอาจจะคิดว่ากำลังทำอะไรอยู่ เออ ก็ได้อ่ะลองลองแปลมาลองแปลมา คำนี้ค่ะ what do you do อย่าพลาดนะคะ แปลว่าทำอาชีพอะไรสองคำนี้ระวังให้ดี ทวนค่ะ how do you do ถาม how do you do ตอบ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  how do you do ค่ะ สบายดีไหม ยินดีที่รู้จักใช้ในการเจอกันครั้งแรก อย่าตอบ I'm good I'm fine นะคะ ไม่นะ อย่าไปกาข้อนั้นนะคะ What do you do ทำอาชีพอะไร ไปต่อค่ะ สองคำนี้ระวังให้ดีค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดให้เร็วคิดให้ไวค่ะ How are you doing เหมือนกันค่ะ ที่ต่างกันคือ how กับ what ค่ะ จึ๊บจึ๊บตั้งวงกลมได้สวยยิ่งนะขออนุญาตดื่มนะ How are you doing ตัวแรกแปลว่าอะไรคะพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ แปลว่าอะไรคะตัวแรก มั่นใจ ผิดเป็นครูค่ะลูก ผิดก็ผิด ถูกก็คือถูก อย่าไปกลัวค่ะทำการใหญ่ใจเราต้องนิ่งนะคะน้อง เร็ว พี่รอคำตอบอยู่ How are you doing? สบายดีไหมเอออ่ะมีคำตอบอื่นอีกไหมคะ ถ้าเป็นในห้องเรียนเราก็จะแจกคะแนนกันใช่ไหมสนุกสนานนะคะ เรียนออนไลน์ แปลว่าอะไรคะ เห็น doing ทุกคนจะคิดแล้วกำลังทำอะไร ใช่ป่ะ How are you doing แปลว่า สบายดีไหมค่ะ ความหมายเดียวกับ how are you today ที่เราพูดกันนะคะ How are you? How are you? How are you doing? ตัวนี้ระวังนะ แช่งอีกแล้วค่ะ ขอให้ออก เพราะมันเป็นตัวหลอกที่ดีมาก เด็กไทยหลายคนชอบผิดเยอะมาก พี่จะสอนมปลาย แล้วเด็กหลายคนก็ยังตอบผิดตรงจุดนี้นะคะ What are you doing น่าจะรู้อยู่แล้วป่ะอ่ะลองพิมพ์ขึ้นมา บางคนก็รู้ไงเอกอังกฤษเขาอาจจะสบาย แต่เอกอื่นก็แบบมันแปลว่าอะไรว่า What are you doing คืออะไรคะ What are you doing? I am reading. I am watching. แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณกำลัง คุณกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน คุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ สองคำนี้ระวังให้ดีนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> มาอีกแล้วค่ะ เห็น going ค่ะ going ค่ะ เห็น how ค่ะ how ถ้าเราแปลตรงตัวจะแปลว่าอย่างไร ใช่ปะใช่ปะเออ going เราจะแปลว่าไป ถูกปะมันจะแปลว่าไปอย่างไรไหม มันต้องมีคนแปลแบบนี้จริงๆ ไปอย่างไร เอออ่ะแล้วจริง ๆ มันแปลว่าอะไรอ่ะ ใครได้พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ลองดูลองเดาดู เราต้อง verb to เดาค่ะนะจุดจุดนี้ ระวังให้ดี พวกนี้เป็นตัวหลอกที่ดีมาก How is going แปลว่า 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 มันไปอย่างไร เป็นไงบ้าง เออ มันแปลว่า สบายดีไหมค่ะ ทุกคนค่ะ สบายดีไหมค่ะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ How's it going แปลว่าสบายดีไหม ส่วน where where แปลว่าที่อะไร ที่ ที่ ที่ไหนค่ะ คุณกำลังจะไป ไป ไปไหนค่ะ อันนี้ค่ะ คุณกำลังจะไปไหน ฉะนั้น how is going ระวังนะคะ สาธุแช่งแช่งขอให้ออกค่ะ สบายดีไหมค่ะ ไม่ใช่ว่าไปอย่างไรนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เอ๊ะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่มันจะออกไหมคะ จะยากเกินไปสำหรับครูผู้ช่วยไหม How come อะค่ะ ใครรู้บ้างว่า how come ตัวนี้แปลว่าอะไร เออ how คืออย่างไรและ come แปลว่ามาทุกคนรู้ และทุกคนจะแปลว่ามาอย่างไร เฮ้ยใช่เปล่าอ่ะลองตอบมา ลองตอบมา how come แปลว่าอะไรคะ เออ how come แปลว่าอะไรคะ มีคนตอบมาแล้วว่าทำไม อ่ะแล้วทำไมอ่ะทำไม มีคำตอบอื่นอีกไหม how come ระวังให้ดีคำนี้ ผิดกันเยอะ how come แปลว่า แปลว่า เท่ากับ why ค่ะ แปลว่าทำทำทำไมค่ะ จดนะคะ จดนะคะ อันนี้ไม่ได้มีในสไลด์เนอะนึกออกก็เขียนเลยนะคะ how come ทำไม how is going สบายดีไหมนะคะ ตรงไหนจดได้จดนะคะ ให้เวลาในการเลคเชอร์สามสิบวิเนาะ เทคนิคการสอบการอ่านหนังสือของแต่ละคนมัน แน่นอนก็ไม่เหมือนกัน อุ้ยปิดไมค์ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าถามของพี่ หนึ่งคือใดๆคือหนูต้องมีสมาธิก่อนนะคะ สมาธิเป็นหลักค่ะ และต้องแบ่งเวลาให้ดีค่ะ แบ่งเวลาอ่านให้ดี ต่อก่อนที่พี่จะสอบบรรจุพี่ก็เป็นไม่ใช่ครูอัตราจ้าง พี่เป็นครูเนี่ย ครู ไอ อี พี ไม่รู้น้องจะเคยได้ยินไหมอ่ะครู ไอ อี พี ก็คือของบริษัท Make a Wish อะคือใครก็ได้ที่พูดภาษาอังกฤษได้ คุณสามารถไปเป็นครูแบบนี้ได้ เงินเดือนประมาณ สองหมื่นแปดพัน ตอนนั้นนะ ก่อนที่พี่จะสอบบรรจุมันยังไม่เปิดช่วงนั้นนะคะ สองหมื่นแปดพัน อืมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะเผื่อสนใจนะคะ ก็ใครก็ได้ที่พูดภาษาอังกฤษได้สามารถไปสมัครไปสอบได้เลย แต่ต้องสอนวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษนะ เหมือนเราปลอมตัวเองเป็นคนต่างชาติในโรงเรียนนั้นนะคะนะคะพี่สอบสองรอบพี่ติดสองรอบนะคะ รอบแรกก็คือสอบ สอบเพื่อบรรจุ ส่วนรอบที่สองคือสอบย้าย สอบย้าย แต่พี่ไม่ย้าย ติดแล้วนะ แต่ไม่ย้ายนะคะ รอบแรกได้อันดับที่ห้ารอบที่สองได้เลือกคนแรก เพราะว่า รอบนั้นมันมีประถมอะ ยาวเหยียดเลย พี่ก็เลยพอตั้งใจไว้แล้วไงถ้า ติดประถมขอสละสิทธิ์แล้วพี่สละสิทธิ์จริงๆ รอบสองพี่ก็เลยไม่ย้ายเลยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่พี่ตั้งใจมาตั้งแต่แรก พี่มาดูมา survey แล้วก็คุยกันในกลุ่มไลน์ของเราอะว่าเฮ้ยเราเอาที่นี่นะอะไรเงี้ย เพราะก่อนที่เราจะไปเลือกวันจริง เราจะต้องมีการแบบคุยกันก่อนในกลุ่มเฟซอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบเฮ้ยรู้จักกันเฮ้ยเธอเอาที่ไหนอะไรเงี้ยมันจะได้ลงตัวมากขึ้นนะคะพี่อ่านหนังสือไหมอ่านค่ะเชื่อว่าทุกคนก็ต้องอ่านอ่ะ อ่านแล้วสรุปลงกระดาษลงสมุดที่หนูมีนั่นแหละ แล้วพี่ทำไงพี่แปะรอบบ้าน คือเดินไปตรงไหนพี่เจอไง เฮ้ย อันนี้นะ เทคนิค ท่องอย่างนี้นะ ท่องเป็นเพลง ท่องเป็นกลอนท่องเป็น แล้วแต่ความคิดหนู อย่างตอนเนี้ย อะไรนะ รักซื่อในใฝ่เพียรงานรักจุ๊บจุ๊บพี่ก็ยังจำได้ว่าอะไรมันคือคุณ คุณลักษณะพึงประสงค์ปะใช่ปะเออต่อเออบางจุดก็ลืมไปแล้วช่างมัน เน้นฟังค่ะ พี่จะชอบฟัง อาบน้ำก็ฟัง ก่อนนอนก็ฟัง ฟังแล้วคิดตาม ดูตาม YouTube ดูตามไลฟ์สดที่เขาไลฟ์กันนะคะ นั่นแหละไอ้ฟรีๆนั่นแหละดีมาก แล้วก็เน้นทำข้อสอบที่สำคัญเลยนะ เน้นทำข้อสอบเยอะๆ ตามเพจที่เขาแจกนั่นแหละค่ะจำเป็นเพลงจำเป็นกลอนแล้วแต่น้องเลย แล้วก็ ติวกับเพื่อน ถ้ามีโอกาสก็ลองติวกับเพื่อนให้เพื่อนพูดให้ฟังสลับกันอะไรเงี้ย เฮ้ยแกรู้ตรงนั้นไหมแกรู้ตรงนี้ฉันรู้ตรงนี้แชร์กัน อยากกัก อยากกักกันนะคะ อยากกักกันอันนี้สำคัญเลย ลงคอร์ส ถามว่าลงคอร์สดีไหม ก็ดีนะ มันก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคน การลงคอร์สก็เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราอะได้เจอศัตรู ได้เจอคู่แข่งพูดนี้ดีกว่า มันก็แบบเฮ้ยเราต้องติดนะ ต้องติดนะนะคะ บางคนอ่านน้อยแล้วติดก็มี มันก็ขึ้นอยู่กับดวงจังหวะชีวิตของแต่ละคนถูกไหมนะคะ ใครจะได้ประถมมัธยมก็บนบานศาลกล่าวเอานะคะ โอเคเนาะ โอเค บ่ายสองครึ่งแล้ว อาจารย์ยังอยู่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะโอ้จบแล้ว ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสน้ำตาลตรงนี้ได้มาแนะแนวน้องๆนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ สุดท้ายนี้พี่ก็เนาะขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ สอบติดได้ลำดับที่ดีที่ตั้งใจที่หวังไว้ ได้โรงเรียนที่ตั้งใจอะ่ะ แล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องนับถือ หรือคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ น้องให้มีสติและสมาธิในการทำข้อสอบนะคะทำให้เต็มที่และที่สำคัญน้องอย่ากดดันตัวเองขอตรงนี้เลย อย่ากดดันอย่าเครียดนะคะข้อไหนถ้ามันไม่ได้จริงๆ หนูนะโมสามจบนะลูกหนูตั้งสติตั้งนะโมสามจบแล้วหนูจิ้มแม่งเลยค่ะลูกค่ะ <laughs> จิ้มเลยค่ะ ก็มันไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะข้อไหนยาวสุดเลือกข้อนั้นนะ <laughs> เป็นเทคนิคขำๆนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้ามีปัญหาภาษาอังกฤษข้อไหนสงสัยทักมาถามได้ยินดีจะตอบยินดีจะช่วยเหลือเนาะโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ โชคดีนะคะทุกคนน้องๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์จะมีอะไรพูดกับน้องๆไหมคะ
ค่ะค่ะ ในนามของคณะเนอะก็ขอขอบคุณวิทยากรด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ กับศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเอ่อเรื่องคลิปเรื่องเอกสารอะไรก็เดี๋ยวติดต่อใน Facebook ที่เราตั้งไว้เนาะค่ะ แล้วก็สำหรับนิสิตที่ลงทะเบียนไว้พรุ่งนี้เจอกันเก้าโมงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จบงานเท่านี้เนาะขอบคุณวิทยากรมากจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีนะคะ ทักกันมาได้นะคะ